มีพร้อมทุกอย่าง เผยเหตุผลที่ลูกยางสาวไทย ถูกวางให้เป็น1ใน 12 ทีมหลักเนชั่นลีก เชื่อว่าแฟนกีฬาวอลเลย์บอลจำนวนไม่น้อยอาจจะยังไม่ทราบว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย คือ1ใน 12 ทีมหลัก และจะไม่ตกชั้นจากเนชั่นลีกลงไปเล่นในลีกรองอย่างชัลเลนเจอร์คัพไม่ว่าผลการแข่งขันรวมจะเป็นอย่างไร สำหรับทีมลูกยางสาวไทยเป็น1ใน 12 ทีมหลัก Core Teams คือทีมระดับชั้นนำของโลกได้แก่บราซิล จีน เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย ไทย ตุรกี สหรัฐอเมริกา และรัสเซียที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB กำหนดให้ไม่มีตกชั้น แต่ช่วง 2 ปีหลังสุดเหลือแค่ 11 ชาติเนื่องจากรัสเซียถูกแบน ส่วนอีก 4 ชาติที่จะได้เล่นในเนชั่นลีกแต่ละปีจะถูกเรียกว่าทีม Challenger Teams โดยในปี 2023 ประกอบด้วยแคนาดา สาธารณรัฐโดมินิกัน โปแลนด์และโครเอเชีย โดย FIVB เชิญบัลแกเรียเข้ามาแข่งแทนรัสเซียทำให้ 2 ปีหลังมานี้มีทีม Challenger ทั้งหมด 5 ทีม ซึ่งทีม Challenger เหล่านี้ต้องทำผลงานให้ดีเนื่องจากทีมที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะถูกลดชั้นลงไปเล่นใน Challenger Cup ปีถัดไปสวนทางกับแชมป์ Challenger Cup ที่จะถูกเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในเนชั่นลีกแทน โดยสาเหตุที่ทีมชาติไทยเป็น1ใน 12 ทีมหลักเนื่องมาจากเนชั่นลีกเป็นทัวร์นาเมนต์กีฬาเชิงธุรกิจรูปแบบ Invitation ที่ให้โอกาสทีมชาติจากทุกทวีปทั่วโลกมาชิงชัย ซึ่งในแง่ของกีฬาวอลเลย์บอลประเทศไทยถือเป็นตลาดหลักของโลกมีกระแสในสื่อ มีกองเชียร์อยู่ในระดับแถวหน้าของโลก และไม่มีการ bidding จ่ายเงินประมูล ซึ่งหากจะ bidding คือการรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพเท่านั้น ส่วนในเรื่องของสัญญาทั้ง 12 ทีมหลักเริ่มเซ็นสัญญาร่วมกันเมื่อปี 2018 โดยสัญญาจะหมดลงปี 2024 แต่ถึงอย่างไรก็ตามมีแนวโน้มสูงว่าทีมสาวไทยจะไม่ถูกตัดออกจากทีมหลักแม้จะเปลี่ยนชื่อหรือรูปแบบการแข่งขันเป็นอย่างอื่นเนื่องจากเหตุผลตามที่กล่าวมานั่นเอง ส่วนผลงานในเนชั่นลีก 2023 ทีมสาวไทยชนะ 2 นัดแพ้ 8 นัดรั้งอันดับ 13 จาก 16 ทีมส่วนทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายตอนนี้อย่างเกาหลีใต้ที่แพ้รวด 10 นัดคือ 1 ใน 12 ทีมหลักทำให้จะไม่ตกชั้นตามสัญญาที่เซ็นกันไว้ส่งผลให้ทีมอันดับ 14-15 อย่างบัลแกเรียและโครเอเชียที่เป็นทีม Challenger ต้องดิ้นรนรีดฟอร์มเก่งหนีตกชั้นกันใน 2 นัดสุดท้าย สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 เวลา 20:30 น.